เรามาแต่เมืองหนองบก เรามาขายหน่อไม้ แล้วช่วงนี้เราบอกกับเราหลายบ่ได้เรากำลังหิวข้าวให้เรากินข้าวซะก่อน แม่ค้าอ้าวเชิญแซ่บแม่ค้า ครับ
ย้ายหนังนี่ซื้อให้นะแม่นบ่นี่ค่ะ
อันนี้เขียดโม่ กบ
เขียดโม่กบหน้าจ้าสารคนแคนจ้าสาร
กบหน้า สารบ่
ดอย
สารนี่หยังล่ะสารของหรือสารทิพเขา
สารอ้อมจ้า
สารออมแล้ววะ <laughs> บ่แม่นสารทิพเขาสารของเด้อเออสารไว้ออมใส่ ยานาง
สารจ้า
อืมออมใส่ไก่ก็ได้ กบเขียดเล่ามีคู่เท่าไหร่ล่ะแม่ค้า
คู่ละห้าสิบบาทจ้า
คู่ละห้าสิบบาทนี่ครับบรรยากาศผู้คนมาตลาดนัด ไทยลาวโอ้ยบรรยากาศผู้คนหลายครับมื้อนี้นี่ครับ เป็นนัดช่วงปลายปีผู้คนก็สิหลายเป็นพิเศษนะครับ นี่ครับให้เบิ่งบรรยากาศเด้อ หาไปเก็บหาบรรยากาศทั้งคุณอีกต่ออีกครับคุณนะ ยังอีกยาวครับตลาด ผู้คนหลายครับย่างไปก็ <laughs> ลำบาก นี่ครับ โอ้คักครับช่วงปลายปีนี่ตลาดคึกคักดีครับ พักกันหุ่มเบิ่งอย่างน้อนี่คือเป็นตะมวนเนี่ยเนาะ <laughs> ต่อบ่ต่อเพิ่นเท่าไหร่ล่ะต่อเพิ่น
ต่อ ลูกโตเพิ่นเขาบ่ให้โต
<laughs> แต่
ถุงเท่าไหร่นี่
เพิ่น
ลูกกับโตคือกัน ถุงเท่าไหร่ คนละห้าร้อย
มันไม่ต่ออยู่บ่ขึ้นใหญ่แท้ตื้อ
โตขุมจ้านี่นะ
ปลาต่อขุมมาสั่นครับตัวบางใหญ่มึงเนี่ยพุ่นน่ะปลาห้าวดวง
เอามาจากไหนเจ้าถามมันมาจากฟังพุ่นบ่ค่ะ แม่นจ้ะ
เออ
ฟังเฮามันบ่มีดอก
มาจากฝั่งสปปลาวพุ่นละ
เอาบ่ จ้ะ
นี่ห้าวด้วงกันด้วงมะพร้าว
เอาอันนี้ต่อไง
ด้วงมะพร้าวยังว่าใหญ่ปาน
เนาะ
เออใหญ่กว่าด้วงมะพร้าวอีกครับต่อ
ได้มาแต่ นี่ละ
อ่ะนี่ครับให้เบิ่งบรรยากาศผู้คนมาตลาดอ่ะ ไปบ่ได้เนาะ
ยอด
สุดยอดสุดยอดแล้ววะ
บ่ได้แหละเจ้านี่แหละตันทาง
อ่า
ต่อสุดยอดเลย
ตันทางย้อนข่อยนี่บ่โอ้ยเนาะ มาถ่ายคลิปมาตันทางเพิ่นบัดนี่ ทั้งพี่เฮ็ดกระเด้งเฮ็ดกระด้าง <laughs> เราซักให้เรียบร้อย ทั้งนี้ขายหยังผัก
ขายผักจ้าซื้อซอยนะจ้า
ขายผัก ใจสิเบิดแล้วผักเล่าผักกระสลัดผักซี่มัดเท่าไรผักซี่เจ้า
สิบบาทจ้า
อันนี้ก็สิบบาท
จ้า
โอ้นี่ครับเรามาแต่ฟังคุณเนาะ
จ้า
ผักคนหลายนะครับทางข้างหน้าอาหารการเกษตรหลายครับสินค้าทางการเกษตร อันนี้เราขายแต่หมกบกอย่างเดียว
แม่น
แม่น
อันนี้แน่ในทั่วน่ะได้
ในทั่วเนี่ยนะบ่แม่นแต่หมกบกได้แล้วบ่
<laughs> มันหมดแล้ว
อ้าวขาย
ขายหลายอย่างหมดแล้วเจ้าเจ้ามาสวยโพด
ขายอะไรยัง สวยบ่นี่สองโมงกว่านี่ โอ้ผมว่ามันเศร้าอยู่
เออแต่ค่อยเปิดขึ้นมาแต่หกโมง
โอ
หมด้แล้ว
สะพอนซุ่มเขาเจ้าลังเมื่อก็มีเนาะ
แม่นขายหมดแล้ว
อืมเขาเจ้าขายเบิดละ เพิ่นสิมาแต่เช้าเนี่ยเด้อครับเด้อผู้ใดสิมาตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมนี่ต้องมาแต่เช้าแน่ครับคันสันบ่ทันเพิ่นเด้
บันทึกหน่วยบ่มี
เพราะ เพราะว่า ช่วงหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้านี่เพิ่นขายแล้วครับ เพิ่นผู้ใดมาสามโมงสี่โมงอาจสิบ่ทัน เออ
สิบบาทจ้า
มากอกเด้อสิบบาทบ่แม่นบักกอกหาหน่วยได้บักกอกหลายหน่วยอยู่เนาะแม่ค่ะ <laughs> คันหาหน่วยน่ะต้อง ต้อง
เอาบอกตามมังหุ่ง
บักกอกใส่ตำบักหุ่งอันนี้ถ้าบักกอกหาหน่วยนั่นอยู่น้ำเล่าหุ่น <laughs> อยู่ในมือแล้วหุ่น อ่าให้โชคให้หมานด้วยค่ะ
จ้า
นี่ครับมาแต่ฟังฟังพุ่นบ่
จ้า
ครับอ้าวให้โชคให้หมาน ทั้งแม่มีแล้วกำลังจัดเขียดใส่ถุงอยู่ถุงละจักบาทละแม่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทสี่สิบบาทอ้าว บรรยากาศคึกคักครับ
เดี๋ยวเพิ่นมาไล่โซดล่ะ อย่าไล่เอาน้อง
เอา เล่าผดย่านกล้องแล้วคนผู้งามผดย่านกล้องนี่ นี่กะจีปาเต้เม่นบ่
โดยกะจิปะเต
นี่เราขายก้อนละจักบาท
อันนี้มีไส้ อันนี้บ่มีไส้
อันนี้จักบาทนี่อันนี้ใส่
อันนี้สามสิบบาท
นี่สามสิบบาทอันนี้จักบาท
อันนี้สามก้อนเศร้า
สามก้อนเศร้าบาท อันนี้
อันนี้ก้อนละเศร้าสามก้อนห้าสิบ
ก้อนละเศร้า <laughs> ผู้ใดบ่เคยเห็นกะจี
แซ่บเด้อ
ปาจี้นี่บ่นี่
กะจีฟังเล่าวเด้อครับเด้อนี่เด้อผู้ใดบ่เคยเห็นมาได้ครับอยู่ตลาดนัดไทยลาว
ปาจีปาเต้
อำเภอธาตุพนม
อันนี้กินได้เลยเหรอ
แม่น
กินได้เลยครับ
กินได้เลย
ว่าไป
เออบ่ว่าไปแล้วกินได้เลยครับ <laughs> นี่ถ้า นี่ครับ อ่า สินอ่าลูกค้าเพิ่นกำลังส้มมันครับกะจีเพิ่นบ่เคยเห็น
สาวนั้นถ่ายรูปเจ้าเมื่อกี้นี้เราเห็นเจ้าหล่อ เราถ่ายรูปเจ้าเราไปแล้ว
อ่าแม่นละ เราเป็นเราเป็นดาราไปเหรอก็รอตัวเนาะ
แม่นบ่นี่นี่อันนี้บ่เคยกินเลยเนาะเจ้าเคยกินบ่
ว้ายบ่เคยกินแล้วนี่จะไม่หยังนี่
ยังกับก้องก้อยลอดคอนบ่
ของก้อย
เอาไปกินได้ไหนนี่
ดองเหล้า ต้มดองเรา
ต้มน้องเรา
เออ
อ๋อนี่
กินแล้วมันสิเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
นั่น
โอ้ยกินแล้วอ่อนแข็งกูดูเลย
จ้า จ้า แม่นแสดงว่าเราเคยกิน
พ่อหลักไปถามเพื่อนว่าไง
เออ เราถามมาแล้วไปซะพอเราตอบได้ อ้าวนี่ครับ
ยังไงคอยซื้อเมื่อ
ผมก็ว่าเขาหูคือกันว่ามันนี่หยังนะ
โลเก้าสิบห้าก็ได้ของจิกาย
อันนี้มัน ห้านาทีหกนาที เออขันนั้นขันไฟบ่แห้งกับสี่สิบนาทีจังสุก <laughs> อ่านี่ครับบรรยากาศคึกคักดีครับตลาดนัด ไทยลาวอำเภออำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมทั้งผู้สาวทั้งนี้เราขายยัง เราใส่ เรามาถือแล้วแพงแล้วก็สีแดงไปก่อนปลากระต้องแดงเสื้อชุดกระต้องแดงเนาะแม่ค่ะอ่านี่ครับเราขายปลาปลากระเดิด ไอ้แมงละง่ำว่ะไอ้แมงเมียไอ้ตะเตา ผักผักตัวผู้แล้ว ตะลดแล้วก็มีอ้าวหลายอย่างอยู่ผักพริกมากๆแล้วมีเบิด
กินก็บอกแข่งผมนะบอกแข่งผมบ่มีกับกินก็บอกแข่งพวก
นี่บักหอยขวา
เท่าไหร่ก็แม่
บักหอยขวาเรียนบ่แม่
เก้าบาท
หอยขวาเจ้านี่กองเข้าใจนี่กองละจักบาท
ของละห้าสิบ
กองละห้าสิบบาทบ่แม่นเอาหอยไปเกือกต้มมาบ่
บอกของบ่มีขนบ่
เจ้าเอาจังอันอันเดียวพอ
เอาเดียวก็พอแล้ว
ไปทางไกลเอาอันเดียว
เอาสั่น
เออเอาอุดหนุนซอยเล่าแน่เจ้านะ
แต่นี่ก็เป็นแบบพักขมพี่น้องเอาไปออมสิหนู นะจ๊ะ
นี่ <laughs> อ่านี่ครับเก็บภาพบรรยากาศในบึง
พี่ท่านไปแกะเอง
เจ้าซื้อเพจยังก่อนฮะ
อีสานผ้าสวบครับอืม
อีสานผ้าสวบเขาเห็นเขาเบิ้ง
แม่คือว่ามีบักแข่งขมเนี่ยวะ
เออเขาว่าเขาเบิ้งเขาเคยคุ้นคุ้นนาเจ้านี่ บ้าวยังก่อนเจ้าบ้าวยังก่อน
อีสานผ้าสวบครับ
อีสานผ้าสวบ
ติดตามเด้อน้ำปลาแหลกกับขายดีดีนะ
<laughs> นี่ มาเห็นตัวจริงแล้วแหละผมเห็นแต่ในคลิปเล่าอีสานผ้าสวบเนี่ย
เท่าไหร่นะแม่ผม
แล้วที่ผ้าสวบยังก็คอยติดตามเบิ้งได้อมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้ที่แน่ๆเราเอาอันเท่าแล้ว
เก้าเก้าหกสิบบ่
นี่เอาเท่าแล้ว เราสิเพจ
ราบเท่า
ลาบเท่าแล้วเราก็สิถ่ายคลิป
ราบเท่าสุปเพชรบด
นี่ ซุปเห็ดบดแล้วเราก็ถ่าเบิ้งคลิปแล้วเด้อแล้วสิสวบให้เบิ้ง <laughs> อีสานผ้าสวบมาเห็นตัวจริงแล้วแหละครับ
แต่ว่าอยู่อยู่อเมริกาเขาไม่ได้กินนะนะ
เห็นแล้วจะ เรารอกว่าในรูปเด้ผมเบิ่ง
ขอบคุณนะครับ
เออเรารอกว่าในคลิปเด้ เอาติดตามผมกับเบิ้งผมกับเบิ้งเล่าอยู่
พอแล้วพอแล้ว
ไปกันไปน้ำเล่ากันอีสานเราสิพาไปสวบยังผมก็สิเบิ้งกันเราสิ <laughs> เราสิซื้อยังไปสวบเมื่อนี่ <laughs> นี่ครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนม ผู้คนมากันคึกคักครับมากันหลายครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ้ง นี่ครับ มีทั้งสั้นหนึ่งสั้นสองสั้นสามด้วยครับเด้อ <laughs> มองขายสินค้าเพิ่นมีหลายสั้นครับเพราะปานคอนโดครับ เออสั้นทั้งนั้นสั้นหนึ่ง ขึ้นมาทั้งนี้สั้นสอง
ถุงละร้อยบ่
เออสั้น
มกเท่าไหร่
สั้นหนึ่งสั้นสองสั้นสามสั้นสี่ครับมีสี่สั้นห้าสั้นครับ บันไดนะครับ
แม่งละงาม แม่งละงามอยู่แม่งละงาม
<laughs> อาเก็บภาพบรรยากาศในเบิ้ง อ่ะ เก็บ ภาพบรรยากาศในเบิ้ง อันนี้มา สมหม้อบ่ เออมาสมหม้อเด้อ <laughs> บ่ บ่แม่นมากระทัดเด้ <laughs> แม่ค้าเพิ่นมาจะฟังสปปลาว นี่ครับนางเฮียงกันใส่ไล่อยู่ ทางพี่แล้วก็ซ่าวออกมาซ่าวออกมากับผูเรา ไปบ้านเก่านี่แหละก็มีเนาะแม่เนาะ
เนี่ย
เออบ้านได้ไปก็มีมาได้นะครับ โอ้ปลาดุกเราปลาดุกหน้าบ่
จ้า
โอ้นี่ครับ
เศร้าบาทนี่เฮ็ดอัน
อ่านี่ครับบรรยากาศ ตลาดนัดไทยลาว คึกคักดีครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศมื้อนี้คนมาหลายครับช่วงปลายปี ช่วงปลายเดือนธันวา ผมให้เบิ่งบรรยากาศผู้คนมาตลาดนัดไทยลาวนะครับเด้ออำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม นี่ครับ ฝั่งทั้งนั้นถาดเอ่อ สั้นทั้งใต้ สั้นใต้ อันนี้เป็นสั้นที่สองสั้นที่สาม มีอยู่สามสั้นสี่สั้นครับ <laughs> แม่ค้านั่งขายของ อ่ะผมไปเก็บภาพบรรยากาศสั้นทั้งใต้ซะก่อน อ๋อ ปลาในบ่นี่
ใน
เออปลานอกบ่มี
ในแท้แน่นอน
ในแท้แน่นอน บ่ได้เอามาแต่นอก
อ๋อ
อันนี้ผักเราบ้ามีแต่ต้นงามๆใหญ่ๆยาวๆ
คนขายจ้าขายกันงามเลยจ้า
คนขายก็งามเด้อ คนขายกับผู้สาวบ่
แม่นละจ้า
แต่ผู้สาวติโอ้ยอยากจองเลยก็คนตะคนเด้
จองรถจ้าจองรถ
จองรถจองรถติจะมาแต่เมืองใดเมืองหนองบกบ่
แม่นละจ้า
หนองบก นี่ครับบรรยากาศคึกคักดีครับ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนม แม่ค้าอยู่สั้นที่แรก มีสั้นหนึ่งสั้นสองสั้นสามเลยครับ <laughs> มองแม่ค้าบ้างขายของ ทั้งนี้ก็ทั้งขายทั้งกินไปน้ำพร้อมเอา เออขายอย่างละทั้งนี้เบิดแล้วเป็นบ่
แล้ว
เตรียมสิเมื่อแล้ว
จ้า
ขายอย่างละเจ้า
ขายผัก
ขายผัก
ผักสลัด
โอ้ขายดีเลยเราทั้งนี้ยัง
ไข่
มักบกหอยกิบกี้บ่
หอย
หอยกี้ผักชมผักขมน้ำผึ้ง ขวดเท่าไรน้ำผึ้ง
สองร้อยห้าสิบก็เอาค่ะ
สองร้อยห้าสิบเก้าว่าจะผึ้งแท้
เพิ่งแท้
บ่แม่น บ่แม่นผึ้งเทียมนะครับผึ้งแท้ อ๋อครับ
ขวดเดียว
เดียวขวดเดียว เรามาจะขวด สามขวดนะเราขายไปสองขวดเราเหลือขวดเดียว น้ำผึ้งแท้ครับ อ่ะ นี่คือบรรยากาศ
ฮะ
ตลาดนัดไทยลาว
นี่บ่เจ็ดสิบไอ
แมงหยังไงนี่ตักแตนบ่ แมงยงโย
จ้า
โอ้นี่ครับแมงยงโยเด้อ
ปกติ
เอาไปขัวกิน
อันซื้อไก่
ใส่กับแมงไอ้ ที่ซ่อนนี่ ผัก มดแดงอาหารสั้นสูงของคนสั้นสูงก็มีละเด้อ ไข่ตรงไข่ฝา มดแดงเอ้ยไข่มดแดงเจ้ากองละเท่าไหร่ล่ะแม่ค้า
ร้อยหนึ่งค่ะ
ฮะ
กองละร้อย
กองละร้อยบ่ <laughs> ยังก่อน ของเราหกสิบหกสิบพันกีบบ่
ฮะ
หกสิบพันกีบร้อยหนึ่ง ทั้งนี้เรากำลังตักมา เกาลักบ่
ครับ
เกาลักเรากำลังตักไปถึงกำลังเบิดละเกาลักเรา
นี่อยู่แบบมาใหม่แซ่บเลย
บก
เราส่งให้ร้อยหนึ่ง
ของไส้ก็มีเด้อประเภท เป็นเอียดจากไม้นะครับเพราะว่าจะเป็นทับพี่ แนวเกาหลัง เห็ดกระด้างเห็ด บดเห็ดกระด้าง หมักแตงไล่กองเราจักบาทไหมนะ
บาทจ้า
เก้าบาท
จ้า
โอ้นี่ครับกระลำแล้วก็มี นี่ บักอื้อบักอื้อบักอื้อต้องมาทั้งพี่หน่วยบักใหญ่เนาะ
ใหญ่นะจ้า
เปียงก็ได้เอาไปเปียงก็ได้เอาเป็น
เปียงละเศร้าจ้า
เปียงละเศร้าบาท
ช่องหยังอันนี้
ช่องคนล่าฝัน ชาแนล อ่าจะเบิ่งนะจะเห็นเจ้า
เบิ่งให้ดอก
ครับติดตามไปเนี่ย โอ้ล่มไปแล้วบาดนี้เฮ้อไปแล้วบาดนี้ล่มเอาล่มไปแล้ว อ้าว ช่วงนี้ลมกำลังมาครับช่วงเช้า ลมมาครับ อากาศดีครับช่วงนี้ หมากถั่วดินเจ้าถุงละจักบาทไหมค่ะ
สี่สิบ
ถุงละสี่สิบนี่หมากถั่วดินเรามีแต่หน่วยใหญ่ๆได้อผึ่งแน่พุ่นน่ะหน่วยใหญ่ๆเต็มๆเลยพุ่นนี่ เนาะ ใหญ่ๆยาวๆ ไผมักใหญ่มักยาวต้องมาหาเราหมากถั่วดินแล้ว อ่านี่ครับบรรยากาศทั้งนี้มาจากเกาหลีได้แมงจีซ่อนบ่โอ้แมงจิ้งหรีดเนาะ นี่อันนี้ไข่
ไปเวียดนาม
ไข่เวียดนาม บ่แม่นไข่ลาวเด้อครับเด้อไข่เวียดนามแล้ววะ <laughs> จักเป็นได้รสชาติผู้ใดอยากลองมึงก็มาได้ไข่เวียดนามไข่ฟ้าไข่ตรงบ่มีมีแต่ไข่ฟ้า เนาะแม่ค้า นี่ กล่องละจักร้อยเออกล่องละจักบาท สามบาทไข่ไข่มดแดงไข่ฝาเล่า อ่านี่ครับสินค้าเพิ่นมาแต่ฟังสปป.ลาว ทั้งนี้ แล้วก็ขาย อย่างเนาะนี่เนาะ
หน่อไม้
หน่อไม้ติที่เป็นงอๆแง่ๆซั่น
โอ้หน่อไม้เชื่อมแต่เมื่อวาน
อันนี้กระปู
ยอดและนี่
เรา เราเฮ็ดไม้หนีบไว้ให้ หนีบละหกโตหกโต
ใช่อีเด็กก็ฟูนั่นก็ดี
หกโตนี่ไม่ละจักบาทล่ะ
ไม่ละเศร้า
ไม่ละสามบาทกระปู มาได้ครับมี
เก้าบาท
ทั้งพี่กับกระปูคือกัน ทั้งนี้เอือนเอียน
มันบ่นาวในแม่แต่เฮาสิขาดมาเนาะขอบคุณค่ะ
กุ้งเราไปสอนมาตั้งแต่น้ำโขงเด้อ <laughs> แม่นยี่บ่หรือน้ำเซ่บ่
จ้าน้ำ
เราไปสอนมาแต่น้ำเซ่บังไฟเด้อนี่ <laughs> แม่เนาะเอากุ้งบ่กองอะไรก็
เก้าบาทจ้า
เก้าบาทเก้าบาทเอาไปตำแซ่บจีดอก อ่าครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งทั้งนี้เราฮ้อนละจักฮ้อนจักหนาวคนบดใส่เสื้อกันหนาวแต่ว่าพวกข้างขนมพร้อม <laughs> มีทั้งหนาวทั้งฮ้อนอยู่น้ำเล่านี่ <laughs> เจ้าขายเท่าติ
เจ้าของค่ะมันหนาว
ปลาเราพร้อมเด้อโลละจัก
ปลากันเงาไปละ
ฮะ
ปลากระต่ายน้ำนะ
ตายน้ำเนี่ยแล้วจะขายโลจักบาทปลาเจ้า
ถ้ารวมทั้งตัวมันเงาวันนี้นั่นน่ะร้อยหนึ่ง
เบิดนี่ร้อยหนึ่ง
บ่แบบนี้เป็นโลขนาดร้อย
โอ้คิดเป็นโลโลละร้อยโอ้ พอเสียงเล่าอยู่ดอกครับอ่ะให้ช่วงให้มัน อ่านี่ครับ ผมไปเบิ่งภาพบรรยากาศ ตลาดนัดไทยลาว อยู่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ทางพุ่นก็จะเป็นน้ำโขงนะครับช่วงนี้น้ำโขงก็แห้งนะครับเหลียวเห็นดอนเลยครับนี่ครับ เพิ่นสิมาขายแต่เช้าๆครับแต่หกโมงเช้า โมงหนึ่งสองโมงมันก็เริ่ม ทยอยเมื่อก็มีนะครับซุ่มวันเบิดกะยังวันได้เมื่อ ยังขายต่อ หาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอยู่สั้น ได้ละสั้นที่สองที่สามนี่แหละครับ <laughs> นี่แน่ สั้นคอนกรีตที่เพิ่นเอ็ดไว้เป็นพักเป็นพักไว้นี่ครับอยู่อำเภอธาตุพนมนี่ เป็นสำหรับให้ แม่ค้ามาว่างขายของ อ่านี่ครับอยู่ทางพุ่นก็มีนะครับอยู่ทางทางพุ่นเดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องอีก อยู่ทางพุ่นครับยังมีอีกหลายครับสินค้า พุ่นครับอยู่ถนนพุ่นครับ อ่ะ เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องอยู่สั้น สั้นที่สาม <laughs> สั้นที่สามสั้นที่สี่นะครับเด้อ อยู่ทางถนนมันก็มีนะครับเด้อทางถนนมันก็มีเดี๋ยวจากสิไปเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องอีก
จะไปอยู่ได้นะ
ทางนี้ขายหยังเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่นี่คือสิมันเขียดเนาะ
เขียดน้อย
เออกับมันมะกอกคือ
มะกอกแล้วก็ปูแล้วก็อ้อยแล้วก็ผักชมนางโคก
กระปูนี่คือเออ เต้นโคเคโคเคนี่คือเขียดเด้อ
โดย
แต่กระปูเราเต้นบ่ได้ดอก
กระปูใส่ถุงก็เต้นบ่ได้
เต้นบ่ได้
โดย
มีแต่คนนั่นแหละสิเต้นเนาะ คนน้อยของไผละของเจ้าหรือของลูก
อันนั้นของลูกสาว
แม่อามาเบิดตัวนี่
โดย
มีผู้เฝ้าให้บ่อยู่เฮือนพ่อไปใส่
บ่อยู่
เต ผู้ไม่พ่อเฝ้าท่า อ่านี่ครับเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง บรรยากาศ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนม อันนี้
เอาก่อนเอาก่อนปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขา อ่าเอาไปกันยำกินโลดก็ได้
บ่ใจเล่ามันจะแซ่บ
ใช่เหล้าวะ
เออกินจามไปโต้จามเทื่อได้
บ่ ว่าไม่แล้วไปยำกินโลด
ชื่อละชาวบาท
ซาบาทซาบาทแก้ปวดแข้งปวดขา แก้โรคหลายโรค บอกว่าสิโรคหยังโรคประดงโรค เก้าโรคสิบ <laughs> เออต้องเอ่อรักษาไปแต่โรคซับจางเนาะ อ่าแม่นคือกัน โรคซับจางนี่รักษายากอยู่ผมก็ได้
เอาละพอใส่ถุงจัง
ไปเบิ่งภาพบรรยากาศได้ครับเด้อ
นมไผ่พร้อม นี่ก็ยังโสดอยู่ได้
บ่ผู้สาวบ่ ว้ายมาเป็นพี่น้องกันจะเป็นหยังสะเฮา นี่ครับ มาจะมาแต่เมืองหนองบกบ่
ห่างลูกสาม
ฮะ
ไม่ห่างลูกสาม
ลูกสามเราคือยังผู้งามสันลูกสามแต่มาแต่เมืองหนองบกบ่
ก็มาแต่เซโน
เซโน มาไกลแท้
สาวเซโน
นี่เขา
ตลาดแรงเชโนเลยเลยเจ้ากะ
ยังก็ เละ
เจ้าก็แค่ไปตลาดแรงเลยเลยคือเคยเห็นอยู่
เจ้าอยู่ตาแรงเงินบ่
แม่น
เออจะต้องเห็นคอย
เจ้าไปสัมภาษณ์ตลอดทางบ่ได้ฮอดข่อยจักเทื่อ
เจ้แม่นบ่เนาะขอยก็ทายไปเบิดได้ล่ะ
จักเข้ากล้องเจ้าอยู่หากแต่มันบุญบ่ถึงเจ้า
โอ้จะไปขายทุกแรงบ่
แม่นจะเข้าไปสัมภาษณ์สาวอันสาวพูด
กัน สาวอ้น
สาวนางต้อยนางเป้งเจ้าอันนี้
สาว สาวอ้นสาวแพตตี้สาว
บ้าวพี่นะบ้าวพี่เจ้านะ
อิน สาวอินทูออน
บ้าวพี่เจ้านะ
คนล่าฝันชาแนล
เออขอเห็นอยู่
ผมไปเรื่อยอยู่
เห็นเพชรเจ้าอยู่
เออเห็น
บ่ได้เพชรได้เห็นตัวจริงได้ลงไปเรื่อยๆ
ครับ เอาไปเบิ่งให้แน่ใน YouTube ก็ได้
เห็นเจ้าอยู่
<laughs> โอ้มาแต่เซโนเนาะโอ้มาไกลอยู่สนะ ลัดมาบ้านไอ้เวิร์นบ้านเวียนมานี่บ่
มาเห็นมื้อนี้เนาะ
ผมก็ว่าสิไปฟังหุ่นละนี่ออกจากนี้ก็สิตามไปฟังหุ่นละ